นะ เต้ยใช่ไหม
ครับผม
ชื่อจริงชื่ออะไร
ชูศักดิ์เวียงนนท์ครับ
เออตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
กำลังฉีดยากำจัดวัชพืชครับผมในไร่อ้อยครับ
ใช้รถอะไรฉีด
ใช้รถไถเล็กครับผม27แรงครับ
27แรงเหรอ ถังอะไรวะ
ใช้ถังน้ำ200ลิตรครับ
200 ลิตรใช่ไหม
ครับผม
ถังน้ำ200 ลิตรแปลงนี้กี่ไร่เนี่ย
แปลงนี้
อ้าวหัวหน้าไร่มันรู้จักแกไงว่าแปลงนี้กี่ไร่
6ไร่ครับ
มาดูนี่ได้มากล้องมา แปลงนี้ใช่ไหม
ครับผม
ไร่หนึ่งแปลง7กี่ไร่
6ไร่ครับ
6 ไร่ อันนี้เราใส่สูตรปุ๋ยหลายสูตรถูกไหม
ครับผม
1 2 3 4แต่เป็นพันธุ์ขอนแก่น
ครับ
สำหรับทดสอบดู เรื่องปุ๋ย เมื่อกี้ถามว่า ถังหนึ่งเนี่ย ฉีดได้กี่ร่อง
ถังหนึ่งจะได้10ร่องครับ
ได้10 ร่องใช่ไหมถังหนึ่งได้10 ร่อง ตอนนี้เราชักร่องเมตรแล้วเท่าไหร่ ระยะห่างระหว่างร่อง
ระยะห่างระหว่างร่อง 1.7 เมตรครับผม
1.7 เมตรใช่ไหม
ครับ
แปลงนี้6 ไร่ เราวิ่งได้ประมาณ10 ร่อง
ครับ
ถูกไหม10 ร่องนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ได้จับเวลาไหม
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนนี้คิดว่าแปลงเนี่ยทั้งแปลงเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่วันนี้เสร็จไหม
วันนี้ทั้ง ครึ่งชั่วโมง
ตอบ คิดว่าวันนี้เสร็จไหม เอาเราคิดอะเราคิดว่ามันเสร็จไหม
วันนี้เหรอครับ วันนี้น่าจะไม่เสร็จครับเกือบเกือบครับ
เกือบเลย
ครับ
ทำไมถึงไม่เสร็จ
อืม
เฮ้ยไม่ต้องตื่นเต้นทำไมถึงไม่เสร็จ
ถ้า อ๋อ เพราะว่าตอนนี้ขออนุญาตนะครับตอนนี้
เพราะอะไร ฝนกำลังจะตก
ครับผมก็ต้องหยุด
ก็พูดมาว่าฝนกำลังจะตกก็ต้องหยุด
ใช่ครับ
ไม่ใช่อ้ำอึ้งไม่อย่ามาอ้ำอึ้ง
<laughs>
ผมกลัวว่าฝนมันจะตก
ครับก็เลยต้องหยุดก่อน
ผมก็เลยคิดว่ามันจะไม่เสร็จ
ครับ
แล้วตอนนี้เราฉีดยาไปเนี่ยยาตัวที่ฉีดเนี่ยมันต้องออกฤทธิ์ประมาณกี่นาทีก่อนที่จะเจอฝน
ถ้าเป็นกูโฟจิเนตนี้ประมาณ2 ชั่วโมงครับ
เหรอ
ครับ
แล้วตอนนี้บนหัวแกมีอะไร
มีเมฆครับ
แล้วมันจะตกไหม
มีโอกาสตกอยู่ครับ
มีโอกาสตกกี่เปอร์เซ็นต์ หงายไปดูเมฆไง
<laughs> ถ้าตามพยากรณ์อากาศมี80อยู่ครับแต่บางคือ
แล้วตอนนี้แกฉีดอยู่เนี่ยถ้าเกิดฝนตกมาภายในครึ่งชั่วโมงแกว่ายามจะได้ผลไหม
ไม่ครับ
แล้วทำไมแกเสี่ยงฉีด
คือบางทีมันมีเมฆแต่มันไม่ตกครับมันก็ผ่านไปแป๊บเดียวใช่ไหมครับ
อ๋อเป็นญาติกับเทวดาโอเค อย่าให้ตกนะฝนบอกญาตินะอย่าให้ตก เพราะถ้าตกนั่นก็คือการเสียโดยเปล่าประโยชน์เสียยานะถ้าสมมติเราเห็นว่าฝนมันทำท่าจะตกแบบนี้ดูลักษณะเมฆแบบเนี้ย
ครับ
แล้วดูเห็นไหมมันมีรองฝนตกทางนู้นแล้วเนี่ย
ครับ
ควรจะหยุด ควรจะหยุดนะไม่งั้นการฉีดยาเนี่ยจะเสียทิ้งโดยเปล่าประโยชน์เสียเงิน บริษัทเสียหายนะพยายามเป็นหัวหน้าไร่ ดูให้รอบคอบดูให้ดี ที่มาคุยวันนี้เพราะว่าที่จะมาดูว่าพวกเราทำงานกันยังไงไม่ต้องตื่นเต้นนะค่อยๆปรับปรุงไป โอเคเดี๋ยวจะมีคำถามต่ออ่ะ